พี่เตยกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะเนี่ย
อ๋อ พี่กำลังไล่ปรับฐานเงินเดือนให้กับพนักงานตามบริษัทที่แต่ละจังหวัดนั้นๆจ้ะ
อ๋อเขามีเปลี่ยนแปลงอีกแล้วเหรอคะพี่เตย
ใช่จ้ะน้องนิวเนี่ย ก็ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาจ้ะตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง ปรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำสูงสุดขึ้นไปที่ 400 บาทเลยนะ
อืม
พื้นที่ที่ 400 บาทเนี่ยก็จะได้แก่จังหวัดภูเก็ต ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง แล้วก็อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้ะ
อืม
ส่วนรองลงมาอยู่ที่ 380 บาท ก็เฉพาะอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราและก็ละแวกใกล้เคียงอย่าง นครปฐม นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี สมุทรสาคร จะปรับอยู่ที่ 372 บาทจ้ะ
อืมขอบคุณมากเลยนะคะเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ยินดีค่ะ ว่าแต่ว่างไหมมาช่วยพี่ปรับหน่อยสิ
อุ้ยได้ค่ะ